เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคันนี้กันดีกว่านะคะพี่ๆ โตโยต้า โคโรล่า คลอส หนึ่งจุดแปด ตัวไฮบริดนะคะ คันนี้เลยปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ รถมือเดียวป้ายแดง ใครที่แบบว่าหารถไปน้ำมัน หารถพาไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ หรือว่าเอาไปใช้ในครอบครัว คันนี้นะคะ เป็นคันที่แบบว่าตอบโจทย์ใครๆหลายคนเลยนะคะ สภาพรถสวยรถเกรด เอ ใครที่มองหาอยู่นะคะ รีบจะตัดสินใจนะคะ รถมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ พี่รถมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้น ใครที่แบบว่าหารถใช้งานนะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ไปเดี๋ยวน้องฝนพาไปดูรายละเอียดคันนี้กันดีกว่านะจ๊ะ อ่ามาที่ด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยเป็นกล้องนะคะ กล้องมองหน้าคันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้อ่านี่เลยนะคะ มันจะแตกต่างกันกับตัวปกตินะคะ มันจะมีสีฟ้าๆอยู่นะคะ พี่นี่เลยค่ะอ่า คันนี้สวยมาก กระจังหน้าก็จะเป็นรังผึ้งแบบนี้ ไฟหน้าไม่มีคราบเหลือง นี่เลย ไฟหน้าสวยมาก เออ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะคะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ นี่ค่ะ น้องเป็นตัวไฮบริดนะจ๊ะ รถสวยมาก ตรงนี้กระจกมองนะคะ กระจกมองข้างตรงนี้ อ่ะ มีกล้องมาให้ ตรงนี้กล้องนะคะ กล้องรอบคัน แล้วก็ไฟเลี้ยว ตรงนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ นี่ นี่เลยนะคะ ประตูมือจับเป็น smart keyless นะคะ ประตูมือจับเป็น smart keyless นะคะพี่ๆ สภาพสวย สภาพสวยมาก นี่ค่ะ เป็นตัวไฮบริดนะคะ ตัวไฮบริดนะจ๊ะ โตโยต้า โคโรล่า ครอส ตัวไฮบริด นี่ มีใครตามหาอยู่บ้างไหมเอ่ย มีไหมจ๊ะพี่ๆ คันนี้สวยมากๆ สวยมากๆนะจ๊ะ ใครที่หารถนะคะ เอาไปขับ เอาไปใช้งานนะคะ ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ครบจบในที่เดียวมาที่เสรีไทยเราจัดให้ครบหมดเลยนะคะพี่ๆ มาหาน้องฝนน้องฝนจัดให้ครบหมดเลยนะคะ มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะออกรถกับน้องฝน ทำให้ได้ อาชีพอะไรออกรถได้บ้าง อ่าสำคัญที่สุดก็คือต้องมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่ง ต้องมีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะ ถึงจะมาออกรถได้ เราไม่โมเม เราไม่มีอาชีพขายฝันนะคะ อาชีพพนักงานบริษัท พนักงานเงินเดือน ข้าราชการ ข้าราชการบำนาญออกได้ไหม ออกได้ค่ะ ข้าราชการบำนาญก็ออกได้นะคะ พนักงานบริษัทต่างๆที่มีเงินเดือน หรือว่ามีประกันสังคมออกได้ เกษตรกรชาวไร่ชาวนาทำสวนออกได้ไหม ออกได้ค่ะพี่ออกได้นะคะ หรือจะเป็นอาชีพอะไรที่มันยากๆขายดอกไม้ขายของขายของชำค้าขายออกได้ไหม ออกได้ค่ะพี่ออกได้นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ ไม่ว่าอาชีพอะไรให้มีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน เอกสารชัดเจน ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้ออกได้ทุกอาชีพ เราไม่โมเมอาชีพ เราไม่ขายฝัน เราทำจริงอ่าทำจริงนะคะทำจริงเท่านั้นให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจน มีประวัติไม่มีประวัติอยากจะออกรถอยากจะปรึกษา มีประวัติ เอ่อออกรถได้ไหมอยากได้อยากได้รถเพิ่มออกได้ค่ะ ไม่มีประวัติออกรถได้ไหมออกได้ค่ะพี่ออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะมีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจน ทุกคนนะคะต้องมีแหล่งที่มาต้องเอ่อทำงานเนาะอ่าประมาณนี้นะคะ ก็มายื่นกับไฟแนนซ์ได้เลยนะคะใครที่กำลังตามหา โตโยต้า Corolla Cross หนึ่งจุดแปด ตัว Hybrid Premium คันนี้ ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้ราคาเพียง แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รถมือเดียวป้ายแดง เป็นเครื่องเบนซินผสมไฟฟ้าเขาเรียกว่าตัวไฮบริดนั่นเองอ่าเป็นตัวไฮบริดนั่นเองนะคะพี่ๆใครที่กำลังมองหาใครที่กำลังตามหาอยู่ ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ติดต่อน้องฝนได้ ประวัติดีฟรีดาวได้นะจ๊ะพี่ๆประวัติดีฟรีดาวได้นะจ๊ะใครหารถใช้งานหารถขับรีบติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมคันนี้ ติดต่อน้องฝนมาได้เลย เบอร์อ่าเบอร์เนี้ยแอดบ้านเขียวหาน้องฝนได้นะคะน้องฝนขอฝากเบอร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า สามารถแอดบ้านเขียวมาสอบถามน้องฝนเบื้องต้นได้เลยนะคะพี่ๆคันนี้เปิดสรุปได้นะอ่าอยากรู้ใช่ไหมคันนี้เปิดสรุปได้นะคะ ด้านบนเลยค่ะพี่ดำๆตรงนั้นสามารถเปิดสรุปเอ่อร่อคอออกมาได้นะคะเขาเรียกว่าร่อคอออกมาได้นะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่กำลังตามหาอยู่นะ รีบตัดสินใจเลยนะคะ รีบตัดสินใจนะจ๊ะรถมีแค่คันเดียวนะคะ สีขาวสวยๆแบบนี้มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะ มีแค่คันเดียวเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆรถสวยนะ อ่าใครสนใจคันนี้นะคะไฮบริดคันนี้นะคะ ก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะ ติดต่อน้องได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูสีบรอนซ์คันนี้สักนิดนึงดีกว่านะคะ เมื่อกี้เดี๋ยวน้องฝนยังไม่ได้เปิดสรุปเดี๋ยวน้องฝนเปิดสรุปให้ดูนะคะ อันนี้อ่าคันนี้นะเดี๋ยวฝนจะเปิดสรุปให้ดูนะคะ เปิดได้เหมือนกันเลยนะคะนี่ก็เปิดได้นะคะ กล้องรอบคันเหมือนกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ นี่เลยนะคะพี่ๆเปิดตรงนี้ได้เลย นี่ กดเปิดตรงนี้ได้เลย นี่ Open ตรงนี้ นี่ อ่ะ ไม่รู้จะเห็นไหม นี่กดเปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ อ่า มันต้องสตาร์ทก่อนนะพี่ๆถึงมันจะเปิดได้นะ แต่ว่าเปิดได้นะคะ เปิด เปิดได้นะคะ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แต่รถสวยนะ ใครที่หาอยู่รีบตัดสินใจเลยนะคะ สวยๆแบบนี้อยู่ไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ติดจองนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดนะ สวยทั้งสองคัน สวยทั้งสองคันเลยนะคะ พี่ๆด้านหลังนี่ สวยทั้งสองคันไม่มีตำหนินะคะ ไม่มีตำหนิเลย ใครหารถขับนะจ๊ะ รีบติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านหลังสักนิดนะ โอ้ยตรงนี้ก็มีที่วางแก้ว โอ้สวยมาก สุดยอดเลย นี่ค่ะ อ่า ตรงนั้นก็เป็นที่วางแก้วนะจ๊ะ นี่จ้า อ่า รถสวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆ สนใจก็ติดต่อน้องได้นะจ๊ะ เพดานไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ สภาพสวยเดิมโรงงานนะคะ สวยเดิมป้ายแดงนะคะ ตรงนี้เป็นที่พับ นี่ นี่ ก็พับลงมา อ่ะ สามารถตั้งของได้เยอะเลยนะคะ ด้านหลังเหลือพื้นที่อีกเยอะนะคะ ไม่มี มีคนนั่งก็เอาขึ้นนะคะ ไม่มีคนนั่งก็สามารถเอาลงได้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังสักนิดนึง เปิดได้เลยนะคะ อันนี้มันไม่มีกุญแจ อ่า นี่ค่ะ ไม่มีกุญแจก็เปิดได้ เป็นไฟฟ้านะคะ พี่ๆ เป็นไฟฟ้านะจ๊ะ นี่ด้านหลังเบาะไม่มีรอยขาดนะคะ สภาพสวยงาม นี่จ้ะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ นี่จ้ะพี่ๆ เออ หารถขับอย่าลืมนึกถึงน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะจ๊ะ มาหา เอ่อ ถ้ามาหาที่ร้านพี่ก็บอกเลยว่ามาหาน้องฝน ประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ใครที่หารถอยู่รีบๆตัดสินใจนะจ๊ะ อ่ะ พี่ๆ เห็นตรงนี้กันไหม นี่ ตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นปิดประตูจากด้านหลังนะคะ กดตึ้งก็ปิดได้เลยนะคะ ตรงนี้ก็ปิดแล้วก็มันจะก็จะล็อกอัตโนมัตินะคะ นี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวเราก็ปิดนี่ นี่เลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆ อ่ะ ใครที่แบบว่ามันนี่มันก็จะล็อกเองนะคะ ใครที่หารถอยู่นะจ๊ะ คันนี้สวยงามนะคะ สวยมากๆ พี่ๆคนไหนที่อยากได้รถ เอ่อ ครอบครัว คันนี้ก็ถือเป็นรถครอบครัวนะคะพี่ เป็นรถครอบครัวนะจ๊ะ หารถครอบครัวหารถขับ นี่เลย โตโยต้า โคโรล่า ครอส กันเลยจ้า ใครที่เข้ามาแล้วพูดคุยกับน้องฝนได้นะคะ สอบถามได้นะคะ รถคันไหนหารถรุ่นไหนก็ปรึกษาน้องฝนได้เลยนะจ๊ะ ปรึกษากันได้นะจ๊ะพี่ๆ คันนี้สวยนะ หรืออยากจะดูคันอื่นเพิ่มเติมก็มีนะคะ มีนะจ๊ะ
จัดมาให้แล้วนะคะ
นี่เลย เยอะมาก มีให้เลือกหลายคันเลย ไม่ใช่มีแค่นี้นะ มีเยอะมากๆนะคะพี่ เยอะมากๆให้เลยพี่จัดมา
ฝากเข้าจอเข้าใจให้ด้วยนะคะฮะจัด ฝากเข้าจอเข้าใจให้
อ่ะ
ด้วยนะคะ
มีอีกเยอะนะคะพี่ๆ ใครที่แบบว่าหากระบะแคบยกสูงเกียร์ออโต้มีไหม มีจ้า มีหมดเลยนะจ๊ะ มีหมดเลยนะจ๊ะ อยากได้แบบไหนนะคะ บอกน้องฝนมาได้เลย ที่ร้านเรามีครบ มีให้เลือกครบ มีให้เลือกครบจ้ะพี่ๆ หากระบะแคบยกสูงมีจ้ะ โตโยต้า รีโวแคบ สองจุดสี่ นะจ๊ะ สองจุดสี่ มิดพีเรนเนอร์นะคะ คันนี้กระบะแคบออโต้นะจ๊ะพี่ๆ พอเอาออโต้มามีไม่มีคนถามเลย ตอนที่ไม่เอามาหนูถามว่าจ้ามีกระบะแคบเกียร์ออโต้ไหม ตอนนี้ฝนเอาเข้ามาให้แล้วนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังหากระบะแคบเกียร์ออโต้ นี่เลยค่ะพี่ๆ อ่ะพูด อ่ะ สอบถามได้ สอบถามได้ พูดคุยกันได้นะจ๊ะ มีให้เลือกนะจ๊ะ มีให้เลือกอุ้ยสว่าง อ่ะ นี่จ้ะพี่พี่ อ่า นี่ค่ะ คันนี้เป็นสี่ประตูออโต้ยกสูงนะคะ คันนี้ก็สวยนะคะพี่พี่คันนี้ก็สวย นี่ นี่ลอยนะจ๊ะ อ่ะ ใครที่หาอยู่ โตโยต้า รีโว นะคะ แคป สองจุดสี่ อี Prerunner คันนี้สีขาวปี สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะพี่ๆ คันนี้เนาะ คันนี้นะคะ ราคาเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ เกียร์ออโต้นะจ๊ะ นี่จ้า ใครหาอยู่นะจ๊ะ ก็ติดต่อน้องฝนได้ สอบถามน้องฝนได้ ประวัติดีฟรีดาวไปเลยจ้ะแม่ ประวัติดีฟรีดาวไปเลยจ้ะแม่ อ่า ด้านหลังเรามาดูด้านหลังนิดนึง นี่จ้า สวยงาม สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> สวยงามนะจ๊ะพี่พี่ มีให้เลือกหลายคันนะ เอช อาร์ วี Innova Fortuner ก็มีนะจ๊ะ เรามาดูอินโนวาดีกว่า นี่ มีใครแบบว่าอยากได้อินโนวาไหม โตโยต้า อินโนวานะคะ เครื่อง สองจุดแปด ตัว G นะคะพี่ สองจุดแปด ตัว G นะคะ ปี สองพัน คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ สีเทาเนาะ สีเทานะคะ คันนี้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจ้า เท่านั้นจ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เครื่องเสียงวิทยุนะคะ หน้าจอใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ นี่รอยสภาพนะคะ อ่า ใครหาอยู่รถครอบครัวก็ได้นะคะ คันนี้เป็นรถครอบครัวนะคะ เบาะไม่มีรอยขาดนะคะ เบาะสภาพสวยงามนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาดสภาพสวยงามนะจ๊ะ ใครที่หาอินโนวารถครอบครัว คันนี้เป็นเจ็ดที่นั่งได้นะพี่ เป็นรถเจ็ดที่นั่งได้นะจ๊ะ หารถขับสักคันนะคะ ต้องมาที่น้องฝนย้ำตลอดเลยพี่อย่าลืมน้องฝนนะคะ สวัสดีทุกคนเลยจ้า เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้สอบถามได้นะคะ มองหารถอะไรหารถอะไรขับก็สอบถามกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆอ่าอินโนวาคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนิดนึง นี่ค่ะพี่ๆด้านหลัง โอ้ ตรงนี้นะคะ เห็นไหม เพดาน ช่องแอร์มาให้ ไม่ต้องกลัวว่าจะร้อนเลยนะคะ อันนี้เลยค่ะ อ่ะ สวยๆ งามๆ พี่ สวยๆ งามๆ เบาะไม่ขาดนะ ไม่อะไรเลย เบาะไม่ขาด ไม่มีรอยย่นนะจ๊ะ สภาพสวยเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มีที่วางจาน วางขนม วางอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ค่ะ อ่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ อินโนวาก็จะประมาณนี้นะคะ ด้านหลัง ด้านหลัง ดูด้านหลังสักนิดนึง อ่ะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ โตโยต้า อินโนวา คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเก้า เครื่อง สองพันแปด ตัว G นะคะ สองพันแปด ตัว G นะคะ ติดต่อน้องฝนได้ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดง ปี สองพันสิบเก้า ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สนใจรถคันนี้นะคะ ปรึกษาน้องฝนเลย ศูนย์แปดห หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า โทรหาน้องฝนได้ตลอดเลยนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์นะจ๊ะพี่ๆประวัติดีฟรีดาวน์นะคะ รีบๆเลยนะคะ ร้านมีทั้งหมด สาม สาขาสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะ แล้วก็สุราษฎร์สองสาขานะคะ อยู่ที่สี่แยกตาปานหนึ่งสาขา แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะจ๊ะพี่ๆ ใครหารถขับนะคะ ติดต่อน้องได้เลยตลอดเลยนะจ๊ะ